มาตรฐานสินค้าประมงไทยดังไกลระดับสากล นิทรรศการบันไดปลาเพื่อความยั่งยืนของทรัพยากร การประกวดวาดภาพระบายสีในหัวข้อมหัศจรรย์โลกใต้น้ำของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษานะคะ และมัธยมศึกษาตอนต้นนั่นเองค่ะ ส่วนไฮไลท์ที่ 2 นะคะ มีนิทรรศการทางการแพทย์ในคอนเซ็ปต์ Healthy Thai คนไทยสุขภาพดีนะคะของศิริราชพยาบาลนะคะ ให้มาจัดแสดงให้ได้รับรู้รับทราบกันนะคะ เป็นโรคนะคะที่ต่างๆที่เกี่ยวกับคนไทยของเรานะคะ ที่ได้พบเจอกันบ่อยๆนะคะ ไปเรียนรู้นะคะ ไปศึกษากันได้นะคะ ส่วนไฮไลท์ที่ 3 ค่ะ มีการประกวดปลาสวยงามชิงถ้วยพระราชทานนะคะ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีนั่นเองค่ะ โดยปีนี้ค่ะจะมีการจัดประกวดปลาสวยงามมากถึง 7 ชนิดนะคะ 75 ประเภท ได้แก่ปลากัดนะคะ ปลาหางนกยูง ปลาทอง ปลาหมอสี ปลาหมอครอสบีดนะคะ ปลาปอมปลา